ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่
ครับตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ ตลาดสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมอดไม่ได้ผมอยากไปถามนกเแก้วจังเลยเพราะว่าอาทิตย์เมื่อกี้ผมก็ได้ซื้อลูกของนกแก้วกินชีคไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสมาชิกใหม่ของเราเป็นนกแก้วกรีนชีคนะครับ ผมได้ตั้งชื่อว่า New Year นะครับ
วันนี้ก็เป็นวันธรรมดา ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์คนก็ ค่อนข้างที่จะ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ นี่ก็จะเป็นโอ้ ตัวละ90 บาทนกหงส์หยกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระรอก จับหน่อยนะ
กระรอกแดงท้องขาว
เมื่อกี้เราเกือบได้ลูกกระรอกนะครับผมแต่เพื่อนซื้อกระรอกไป1ตัว จบอยู่ที่ราคา 370 แต่จบที่ 300 บาทนะครับผมลด 70 บาทนะครับ
ครับทุกคนนกแก้วที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้
ไปหน่อย
เป็น crimson conure นะครับ ซึ่งผมมาจตุจักรยังไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับเขาเลย เขาอยู่ในตระกูล conure เหมือนกับ green cheek แล้วก็ sun นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับ เริ่มต้นที่ 2,700 ขึ้นไปเลยนะครับ จริงก็จะเป็นตัวต่อไปที่ผมจะซื้อมาเลี้ยงนะครับ ผมจะมาเพิ่มเติมในตระกูล conure นะครับ ที่เราเห็นบ่อยก็จะมี sun conure green cheek conure crimson willie conure แล้วก็ golden conure นะครับผม ซึ่ง golden conure นี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับ แต่ผมเห็นพี่ๆในกลุ่มคนรักนกแก้วโพสต์นะครับ ซึ่งสวยมากจริงๆเลยนะครับ
นี่ก็จะเป็นปลานะครับ ส่วนมากปลาจะเยอะมากเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะมีแต่ปลาเลยนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ ครับตอนนี้เราก็ได้แวะซื้อ YOB12 นะครับผม ซึ่งตอนนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงนกผมเหมือนจะมีน้ำมูกนะครับผมก็เลยต้องซื้อมาครับ ตอนนี้เราก็อยู่กัน ที่หน้าตลาดแล้วนะครับ ส่วนมากตรงหน้าตลาดจะมีพวกปลานะครับผม ปลาหางนกยุงปลาเลี้ยงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีพวกปลาสวยงามนะครับ อุ้ย เต่าตัวเล็กด้วย โอ้โหทุกคนเต่าชูกาต้า ตัวใหญ่มากเลย ก็เราก็ได้ green cheek cinnamon กลับบ้านไป1ตัวนะครับ วันนี้เราก็มาดู คนดูดิ
A few moments later.
คนดูนี่สิ น่ารักไหม
น้องบุญรอด
หมูดูด น่ารักมากๆเลย ไปแล้ว ทุกคนเห็นไหมครับเลิฟเบิร์ด
สีสันสดใสสวยงามมากเลยนะครับเลิฟเบิร์ดยกให้เป็นเลิฟเบิร์ดเลยครับ
หง
ต่อมาก็จะเป็นนกแก้วหงส์หยกนะครับ นี่ไงพระเอกของเราเดินต้วมเตี้ยมอยู่นี่ นี่ก็จะเป็นเต่าชูกาต้านะครับ หรือเต่าเดือยแอฟริกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนกแก้วโนรีนะครับ จัดเป็นนกแก้วขนาดกลางนะเพื่อนๆ ตั้งแต่จะงอยปากจรดปลายหางก็ประมาณ 30 เซนติเมตรได้เลยนะเพื่อนๆ ส่วนในเรื่องราคาตั้งแต่ลูกป้อนก็เริ่มขายกันที่ 5,000 บาทนะครับ สีเขาสวยมากเลยนะครับ ครับในส่วนต่อมาผมก็จะมาบอกราคานกแก้วขนาดกลางนะครับ ที่นิยมเลี้ยงกันค่อนข้างมาก ทั้งนี้ราคาก็ขึ้นอยู่กับผู้ขายนะครับ นกแก้วค็อกคาเทลก็อยู่ที่ 1,200 นะครับ ส่วนซันคอนัวก็อยู่ที่ 2,500 นะครับ African Grey ก็อยู่ที่ 15,000 นะครับ ส่วนนกแก้ว green cheek นี้มีหลายสีหลายราคานะครับ เริ่มต้นที่ 1,200 นะครับ ส่วนอิเล็กตัสก็เริ่มต้นที่ 9,000 บาทนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นนกแก้ว ringneck นะครับผมซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่ตามสีเลยนะครับ สีเหลืองที่เราเห็นอยู่นี้ก็ 4,500 บาทขึ้นไปเลยนะครับ จริงๆการที่เราจะซื้อนกมาเลี้ยงนี้ ราคาไม่สำคัญหรอกครับ อยู่ที่การใส่ใจการดูแลการเอาใจใส่ของเราที่จะมีต่อสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง ราคาที่ผมกล่าวมานี้ก็เป็นราคาข้างต้นนะครับ จริงๆแล้วมีหลายสีหลายราคามากเลยนะครับผมจริงแล้วเราไปซื้อนกเราก็ไม่ควรต่อราคานะครับผมกว่าจะได้มาแต่ละตัวยากมากเลยนะครับ กว่าจะเพาะขึ้นมาได้นะครับ ที่สนใจก็ไปเลยนะครับผมโซนสัตว์เลี้ยงตลาดจตุจักรนะครับ พี่ๆเขาใจดีมากเลยนะครับ ผมแนะนำทุกอย่างเลย สอบถามกันได้เลยนะครับ ก่อนซื้อกับพี่ๆที่ขายสัตว์เลี้ยงนั่นแหละครับ คนเห็นตัวจิ๋วๆนี่ไหม น้องมีชื่อว่านกฟินนะครับ สีนี้สวยมากจริงๆต้องยกให้นะครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอุปกรณ์ผมก็จะซื้อ คอนนี่ไงครับคอน
ในส่วนของคอนพวกนี้ก็สามารถรับคมเล็บของนกแก้วได้เลยนะครับผมซึ่งในร้านสัตว์เลี้ยง ในจตุจักรนี้ก็มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตามที่เราพอใจเลย เราสามารถเดินเลือกซื้อได้เลยนะครับ ถ้าเราหาไม่เจอหรือเดินไม่เห็นเราสามารถถามเจ้าของร้านได้เลยนะครับผม
ครับตอนนี้เราก็ได้ซื้อของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้เราก็ได้แวะร้านนี้ไปซื้อ ที่ห้อยคอนเพื่อที่จะวางอาหารให้กับนกเเก้วของเรานะครับ
ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีคำถามคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ผมขอฝากช่องกินเที่ยวเลี้ยวทุกที่ด้วยนะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่